พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่สิบเก้าจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทาน อรรถกถาสุภูติวรรคที่สามทูปทายกเถราปทานที่หก ทูปทายกเถราปทานที่หก บุพจริยาของพระทูปทายกเถระข้อที่ยี่สิบแปดเรามีจิตเลื่อมใส ได้ถวายธูปไว้ในพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลกผู้คงที่เราเข้าถึงกำเนิดใดๆคือจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามในกำเนิดนั้นๆเราย่อมเป็นที่รักของคนทั้งหมดนี้เป็นผลแห่งการถวายธูป ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่กัปนี้เราได้ถวายธูปใดในครั้งนั้นด้วยผลแห่งการถวายธูปนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายธูป คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระทูปทายกเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล ทูปทายกเถราปทานจบ อรรถกถาทูปทายกเถราปทานที่หก อปทานของท่านพระทูปทายกเถระมีคำเริ่มต้นว่าเรามีจิตเลื่อมใส ได้ถวายธูปไว้ในพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะในวงเล็บสิทธัตถสะภควโตดังนี้แม้พระเถระรูปนี้ก็มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ เกิดในเรือนมีตระกูลทำจิตให้เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิทธัตถะ ทำการบูชาด้วยธูปเป็นอันมากทำด้วยไม้จันทน์กฤษณาและกระลำพักเป็นต้นในพระคันธกุฎี ด้วยบุญกรรมนั้นเขาเสวยสมบัติอยู่ในสองโลก คือในเทวดาและมนุษย์ เขาได้รับการบูชาในภพที่ไปเกิดทุกภพ ในพุทธุบาทการนี้เกิดในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง ด้วยอานุภาพแห่งกุศลสมภาร จึงบวชในพระศาสนา เจริญวิปัสสนาแล้วได้บรรลุพระอรหันต์ เพราะบุญที่บูชาด้วยธูปที่ทำเอง ท่านจึงรู้กันในที่ทุกแห่งว่า ธูปทายกเถระ ท่านได้บรรลุพระอรหัตผลแล้ว ระลึกถึงบุพกรรมของตน เกิดโสมนัส เมื่อจะแสดงอปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อน จึงกล่าวคำมีอาทิว่า เรามีจิตเลื่อมใส ได้ถวายธูปไว้ในพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ ในวงเล็บ สิทธัตถัสสะภควโต เป็นต้น อธิบายว่า ประโยชน์ กล่าวคือ พระสัพพัญญุตญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด สำเร็จบริบูรณ์แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระนามว่าสิทธัตถะ อธิบายว่า ในวงเล็บ เราได้ถวายธูปไว้ในพระคันธกุฎีของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะพระองค์นั้น ผู้ทรงมีภัคยธรรมเป็นต้น ผู้เป็นเชษฐบุรุษของโลก คือผู้สูงสุดในโลกทั้งสิ้น ผู้คงที่ คือผู้คงที่ไม่หวั่นไหวในอิทธารมและอนิทธารม คำที่เหลือชัดเจนอยู่แล้วแล อรรถกถาธูปทายกเถราปทาน จบ ปุลินปูชกะเถราปทานที่เจ็ด บุพจริยาของพระปุลินปูชกะเถระ ข้อที่ยี่สิบเก้า เราขนทรายเก่าที่โพธิมณฑลอันประเสริฐของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ออกทิ้งแล้ว เกลี่ยทรายอันสะอาดลงแทน ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดแต่กัปนี้ เราได้ถวายทรายใด ด้วยผลการถวายทรายนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลยนี้เป็นผลแห่งการถวายทรายในกัปที่ห้าสิบสามแต่กัปนี้เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีพระนามว่า มหาปุรินะ มีพลานุภาพมากคุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์แปดและอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราทำเสร็จแล้วทราบว่าท่านพระบุรินปูชกะเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล ปุรินปูชกะเถราปทานจบ อรรถกถาปุรินปูชกะเถราปทานที่เจ็ด อปทานของท่านพระปุรินปูชกะเถระมีคำเริ่มต้นว่าเราขนทรายเก่าข้อความละของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ในวงเล็บ วิปัสสิสะภควโตดังนี้แม้พระเถระรูปนี้ก็มีอธิการอันทำไว้แล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ในภพนั้นๆในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสีเกิดในตระกูลแห่งหนึ่งมีจิตเลื่อมใสในพระศาสนา นำทรายเก่าๆที่เนินแห่งเจดีย์และที่เนินโพออกเกลี่ยทรายขาวเสมือนกับเกล็ดแก้วมุกดาใหม่ๆลงแทน แล้วประดับพวงมาลัยด้วยกรรมนั้นเขาไปเกิดในเทวโลกเสวยทิพยสมบัติในวิมานทองสูงหลายโยชน์ รุ่งโรจน์ไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์อยู่ในเทวโลกนั้น จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ ในมนุษยโลกเสวยมนุษยสมบัติ ท่องเที่ยวไปไปมามา ในพุทธบาทการนี้เกิดในตระกูลหนึ่งที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติเลื่อมใสในพระศาสนา บวชแล้วเจริญวิปัสสนา แล้วได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านเป็นที่รู้จักกันว่าปุรินปูชกะเถระ ชื่อเช่นเดียวกับชื่อบุญที่ท่านทำไว้ ท่านระลึกถึงบุพกรรมของตน เกิดความโสมนัส เมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อน จึงกล่าวคำมีอาทิว่า เราขนทรายเก่าข้อความละของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ในวงเล็บวิปัสสิสะภควโต เป็นต้น ในคาถานั้นชื่อว่าวิปัสสี เพราะเห็นต่างๆ หรือชื่อว่าวิปัสสี เพราะเห็นแจ้งแทงตลอด หรือชื่อว่าวิปัสสี เพราะเห็นประโยชน์ต่างๆ อันแยกเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นเป็นต้น หรือชื่อว่าวิปัสสี เพราะเห็นสภาวธรรมต่างๆ อันแยกเป็นโดยบัญญัติและปรมัตถ์เป็นต้น เราขนทรายที่เก่าๆทิ้ง แล้วเกลี่ยทรายใหม่ๆ อันขาวบริสุทธิ์ ลงที่โคนต้นโพอันสูงสุด คือที่โรงกลม ที่ลานโพธิพฤกษ์ อันสูงสุดของพระพุทธเจ้า วิปัสสีพระองค์นั้น คำที่เหลือเข้าใจง่ายอยู่แล้วแล อรรถกถาปุรินปูชกะเถราปทาน จบ อุตติยเถราปทานที่แปด บุพจริยาของพระอุตติยเถระ ข้อที่สามสิบ เวลานั้นเราเป็นจระเข้อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา เราขนขวายหาเหยื่อของตน จึงได้ไปยังท่าน้ำ สมัยนั้นพระสยามภูผู้เป็นอัครบุคคล พระนามว่าสิทธัตถะ พระองค์ประสงค์จะเสด็จข้ามแม่น้ำ จึงเสด็จเข้ามายังท่าน้ำ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาถึง เราเองก็มาถึงที่ท่าน้ำนั้น เราได้เข้าไปใกล้พระสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้กราบทูลดังนี้ว่า เชิญเสด็จขึ้นหลังข้าพระองค์เถิด พระมหาวีรเจ้า ข้าพระองค์จักพาพระองค์ให้ข้ามไป มันเป็นวิสัยสืบทอดมาจากบิดาของข้าพระองค์ ข้าแต่พระมหามุนี ขอพระองค์ทรงอนุเคราะห์เถิด พระมหามุนีทรงสดับคำทูลเชิญของเราแล้ว เสด็จขึ้นหลัง เราร่าเริง มีจิตยินดี ได้พาพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นผู้นำของโลกข้ามไป ที่ฝั่งแม่น้ำโน้น พระผู้มีพระภาคเจ้าสิทธัตถะ ผู้นำของโลก ทรงยังเราให้พอใจณที่นั้นว่า ท่านจะได้บรรลุอมตะธรรม เราเคลื่อนจากกายนั้นแล้ว ได้ไปสู่เทวโลก แวดล้อมด้วยนางอัปสร เสวยสุขอันเป็นทิพย์อยู่ เราได้เป็นจอมเทวดา เสวยเทวสมบัติเจ็ดครั้ง ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสามครั้ง เราขวนขวายในวิเวก มีปัญญาและสำรวมดีแล้ว ดำรงกายอันเป็นชาติสุดท้าย อยู่ในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่ภัทรกัปนี้ เราได้พาพระผู้องอาจกว่านรชนข้ามฟาก ด้วยกรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการพาข้ามฟาก คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งแล้ว กิเลสทั้งหลายเราเผาหมดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราทำเสร็จแล้ว ทราบว่าท่านพระอุตติยเถระได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล อุตติยเถราปทานจบ อรรถกถาอุตติยเถราปทานที่แปด อปทานของท่านพระอุตติยเถระ มีคำเริ่มต้นว่า เวลานั้นเราเป็นจระเข้ที่ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ในวงเล็บจันทภาคานดีตีเร ดังนี้ แม้พระเถระรูปนี้ก็มีอธิการอันทำไว้แล้ว ในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆ สั่งสมบุญทั้งหลาย อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้ ในภพนั้นๆ ในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าสิทธัตถะ เกิดเป็นจระเข้อยู่ในแม่น้ำ ชื่อว่าจันทภาคา เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ฝั่งแม่น้ำ มีจิตเลื่อมใส ประสงค์จะนำไปสู่ฝั่ง จึงนอนแนบอยู่กับฝั่งน้ำทันที เพื่ออนุเคราะห์มัน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงวางพระบาทลงบนหลังมัน มันยินดี ภูมิใจ เกิดความอุตสาหะมาก ด้วยกำลังแห่งปีติ จึงว่ายตัดกระแสน้ำ รีบนำพระผู้มีพระภาคเจ้า ไปยังฝั่งตรงข้ามด้วยความรวดเร็ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่ามันมีใจเลื่อมใส จึงทรงพยากรณ์ว่า จระเข้นี้จุติจากอัตภาพนี้แล้วจักไปเกิดในเทวโลก ต่อจากนั้นมันจักท่องเที่ยวอยู่แต่สุคติอย่างเดียว ในกัปที่แปดสิบสี่แต่กัปนี้ไป มันจักบรรลุอมตะนิพพาน แล้วเสด็จจากไป เขาท่องเที่ยวอยู่แต่ในสุคติอย่างเดียวตามนั้น ในพุทธุบาทการนี้ มาเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์คนหนึ่งในกรุงสาวัตถี ญาติตั้งชื่อเขาว่า อุตติยะ เขาเจริญวัยแล้ว คิดว่าเราจักแสวงหาอมตะนิพพาน จึงบวชเป็นปริพาชก วันหนึ่ง เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงเข้าไปเฝ้าถวายบังคมแล้วฟังธรรม เกิดศรัทธา บวชในพระศาสนา เพราะไม่ได้ชำระศีลและทิฏฐิให้หมดจด จึงไม่อาจทำคุณวิเศษให้เกิดได้ เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ยังคุณวิเศษให้เกิดขึ้นแล้ว พยากรณ์พระอรหัตผล จึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทูลขอโอวาทโดยสังเขป ฝ่ายพระศาสดาได้ประทานโอวาทแก่ท่านโดยสังเขปเหมือนกัน โดยในมีอาทิว่า เพราะเหตุนั้นนั้นแล อุตติยะ เธอจงชำระเบื้องต้นนั้นแล ให้หมดจด ท่านทำตามพระโอวาท เริ่มตั้งวิปัสสนา พอเริ่มตั้งวิปัสสนา ท่านเกิดอาพาธ เมื่อเกิดอาพาธ ท่านเกิดความสังเวช คือเอาเป็นเหตุแห่งการปรารภความเพียร จึงเจริญวิปัสสนาจนได้บรรลุพระอรหันต์ ท่านบรรลุพระอรหัตผล ตามความเหมาะสมกับกุศลสมภารที่ได้บำเพ็ญมา ด้วยประการฉนี้แล้ว ระลึกถึงบุพกรรมของตน เกิดความโสมนัส เมื่อจะประกาศอปทานที่ประพฤติมาในกาลก่อน จึงกล่าวคำว่า เวลานั้นเราเป็นจระเข้อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ในวงเล็บจันทภาคานาทีตีเร เป็นต้น บรรดาคำเหล่านั้น คำว่าใกล้ฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ในวงเล็บจันทภาคานาดีตีเร ความว่า ชื่อว่าจันทภาคานาที เพราะมีพื้นทรายขาวสะอาด และเพราะสมบูรณ์ด้วยรัศมี และด้วยน้ำใสและมีรสอร่อย ไหลส่งเสียงไป ส่องแสงประกายสวยงาม กลมกลืนกับแสงจันทร์ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ